มันเล็ง
วันนี้ครับวันนี้
โอเคโอเคโอเค
เอาเฮ้ย
โอ้โห
ไปแล้วหนึ่งนี่ไงเป็นไง
กูมองขวาอยู่เนี่ย
เฮ้ยหลังเป็นไงเล่า
เยลลู
ไปจำทันเอาไว้
What
หนีมันยิงไม่โดนอ่ะ
ยิงกูอย่างแม่น ยิงหลังเขาฟรีไม่โดน
เฮียหมอโคตรโหดอ่ะ
นี่นะพี่มึงรอดได้ไงวะน่ะ
ไหนดิ
เหลือสองเล่มเหรอ
อุ้ยดาบีสองตัว
ไม่โดนเฮ้ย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 
ถือมีดอยู่
ได้แล้วพี่ก็ถึงแล้วพี่เดินเลยพี่เดินเลยไม่มีแล้วตรงนี้พี่ข้างหน้าขวาหมดเลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
ขวาอีกพี่
เอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งเดินมาแล้ว
เฮ้ยเกินเฮ้ยโอ้โหดูยูทูบมา
เฮ้ยขวาพี่ซ้าย
เฮ้ยซ้ายมา
เฮ้ย ตาจะเอาพี่ลง
เฮ้ยมันบินมันบิน
ไปเอามัน
เฮ้ยเล็งอะไร กูดูอะไรอยู่
ตามสุดในชีวิตเอ้ย
เฮ้ยอย่าชุบอย่าชุบ
อย่าชุบพี่อย่า
เอาเหรอเอาไม่ทันแล้ว
หมดเวลาแล้วดิ
หนีหนี ไอ้เหี้ยไม่รอดจนชีวิต
กูดูอะไรอยู่
มันโดนได้ยังไงวะน่ะ
ไอ้ดังดูไว้เป็นตัวอย่างไอ้ดัง
มึงเล็งเฮเว่นโดน
ไอ้เหี้ย กูชอบไอ้ที่มันโดนได้ยังไงวะ